อย่างแม่นปลากระบอกใหญ่ปลากระบอกใหญ่ใส่แขนน่าน่าปลาบอกใหญ่
ลูกพี่ลูกพี่
มาถึงไม้แล้วครับนั่นน่ะ มาถึงก็เห็นรอยแล้วครับ ตัวใหญ่แต่ว่า ถ้าเบิ่งตัวใหญ่มันดีกว่า ไปใส่ละตัวใหญ่ มันโดน โดนครับนะฮะ โดนโดนโดน โดนโดนโดน อื้อหือใส่สวย ต่อหลังพอดี นี่ครับนั่นน่ะ ใส่ปลาลองสวน มานมานมานครับนั่นน่ะตัวแรงมากแล้ว เที่ยวก็บอกประมาณสามขีดได้ตัวนี้ ไปเดี๋ยวตามกันต่อเลยครับนั่นน่ะ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ้งลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเบิ้งว่าเขาจะได้เพิ่มเติมอีกบ่ไป ฝากติดตามนะครับ ลึกโพด ดู ใส่สวย ตัวที่สอง มาลึกแห้ง ถือแต่หลังครับผม มาแล้วครับมันนี่ตัวที่สองมาแล้ว ดูใส่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับผม ไปตามมันต่อครับผม มันๆครับ ฮอนไปนั่นน่ะง่ายกันดีกว่าครับเลยสองตัวไม้นี่ เป่ามาเป็นชั่วโมงละ นี่ครับใส่สวยอยู่ ใส่เครื่องกิโลได้ เดี๋ยวขึ้นไปหา ทีมงานทั้งเทิงครับ เดี๋ยวไปเจอกันหมายต่อไปเลยครับนั่นน่ะ ไปครับผม
ลูลูลูขึ้นเฮ้ยอะไรขยับปะน่ะ
ปานินปานินตัวไม่ใหญ่มากนะจุ้ยไปยิงข้างหน้าจุ้ย ไหนไหนอุ้ยมันก็แม่นเกินอ่ะนะ
เข้าหัว
<laughs> ตายเลยเหรอ
เข้าหัวเลยแล้ว
ชอนไซโล
โอ้ยหัวเลยเฮ้ย
<laughs> เออยิงโดนหัวเลยคอขาดเลยลูกพี่
เดี๋ยวจะเป็นตัวปีกแล้วมั้งปีกดี
ไอ้ยา
จริงกันนะเปลี่ยนปีกนี้
มันแม่นขึ้นแม่นขึ้น ขึ้นเปล่าโอ้โนโนโนแล้วหนูขึ้นยางแล้วนั่นน่ะ มาตามมาพี่เดี๋ยวไปถ่ายนะจุ้ยก่อน อยู่อย่างลึก
ยิงเลย
ลึกเกินนี่นี่นี่มานี่ละมานี่ละ เห็นยังพี่พี่ยอดเห็นยัง ไม่โดนนาย
โอ้โห
ซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้ยนะจุ้ยมาซ้ำใหญ่
เฮ้ย อุ้ยใหญ่จริงวะเฮ้ย
โลวา เก็บลูกเก็บลูกเก็บลูก
เอา ไปไหนวะ
ใช่ใช่มันออกมาจากในร่องสวนไอ้หยาพี่ยอดยิงเฉียดหัวไปนิดเดียว เดี๋ยวมันก็ล่องมา
กะยากเว้ยเห็นเงาเงาเว้ย
มันเห็นเงาอย่างเดียวลึกลึกโคตรเลย ไหน จัดเลยนะจุ้ย อ๋อนั่นน่ะ
เออเขียวๆอะไร
อ๋อไม่เล็กไม่เล็กหนูออกมาแล้วตัวใหญ่
นี่
หนูหนูอยู่ข้างในหนูน้ำเทือนออกมาเห็นไหม เห็นเชื่อผมตา ได้เปล่าได้เปล่า โอ้โหอาจจะได้
ต้องต้องเล่นเล่นเนี่ยต้องเว้นแต่เล่นเนี่ยไม่ตัด
เจ็ดเค เนี่ยเวียนสิบกว่าที
เวียนเวียนไม่รู้กี่ทีอะ
เอาเอา เพียวเลยครับนั่นน่ะ น้ำมีคืนเนี่ยไม่ค่อยชัด เหมือนโดนบูโดนบ่ เอาโดนครับนาน่ะโดนโดนแบบนี้โดน ใส่สวย ใส่งามอยู่ครับนาน่ะใส่ประมาณสองนิ้วสามนิ้วได้ มานมานครับปลาเพียบเลยปลาเพียบเลยพี่ลอยเป็นฝูงเป็นฝูงเลย แต่ตัวไม่ใหญ่มาก เก็บไปก่อนครับนั่นน่ะ ตามกันต่อครับ ตัวนี้ใส่สวย โดนปะ เอ้าโดน โดนโดนโดน ตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ละครับเอ้ย ใส่สวย นี่ครับนานาใส่ มานมานครับ เดี๋ยวตัวที่สี่ตัวที่ห้าเข้ามาแล้ว ตามกันต่อเลยครับ มายังสวยปลาขึ้นดีแห้งมันนี่ ไปตามกันต่อ ตัวไหนไงครับแต่ไกล เอาโดนโดนโดนครับนั่นน่ะยิ่งไกลก็โดน ระยะยี่สิบได้ สายออกไปประมาณยี่สิบเมตรครับนั่นน่ะอู้ เกือบสุดเกือบสุดหนอง โดนครับโดน อืม จะใส่งามๆนะนะเอ้ย ใส่ปลา ประมาณสามสี่นิ้วได้ประมาณสองขีด ใส่งามๆครับนั่นน่ะดีกว่าบ่ได้ยิง เดี๋ยวขออยากเก็บปลาก่อนเดี๋ยวตามกันต่อเลยครับ นี่ใส่งามๆ ไปครับผม ตัวนี้สวยๆหันหน้าให้นะนะเอ้ย ไม่ยอมหันข้าง หันหน้าให้ก็ยิ่งหนาเลย ใส่สวย เข้าหัว ใส่ฝ่ามือได้ นี่ครับแผลเขา ยิงหัวครับ แม่นจัด เข้านี้เลยครับเลนมา มานมานครับนั่นน่ะตัวที่สามไม้นี่ ตามกระตอครับผม มยอมหันข้างหันหน้าให้กันยิงครับตายคือเก่า ไปตามกันต่อ ไอ้ยาลูกเลี้ยวยิงทีละจุ้ย ตื้นๆเลยหันซ้าย เห็นยัง ถัดจากผมยิงไปฝั่งขวานิดนิดนึง เอาโดนโดน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับนั่นน่ะ แดงเลย ใช้สวยเลยตัวนี้ โดนแล้วโดนแล้ว ใส่สวยใส่สวยที่แรกนึกว่าบ่โดนครับ อุ้ยโดนทอง อุ้ยลุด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  ลุดบนฟัง โล่ใส่โล่พอดี นี่ครับใส่ กิโล น่าจะกิโลกว่าๆแน่นอน เปื่อนเบิดครับนั่นน่ะ กิโลหนึ่งกิโลสองได้มานมานมาแล้วครับนั่นน่ะตามมาตัวครับผม โอ้ยสุดยอดสุดยอด โดน ตายครับนั่นน่ะตายเลย ใหญ่ไหม อุ้ย นาจุ้ยอย่าพูดให้ผมเคืองเทียยิงพื้อผิดเหรอ ตรงไหนตรงเนี้ย นี่ครับนั่นน่ะใส่อุ้ยนาจุ้ยสัตว์อีกละ มึงเป็นเป็นเป็นบ้านห่างบ้านจัดสรรห่างนี่ครับนั่นน่ะ ใส่เครื่องกิโลครับอู้ มาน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 ถอดจังไดน้องปาดนี่ เดี๋ยวขออยากเก็บปลาก่อนครับนั่นน่ะ ตามมาต่อครับผม กำลังมั่นเลย
ปุ๊บเลย
โดน
โอ้ย โดนไหม
เหมือนโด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 น
โดนตัวนึงเอ้าโดนด้วยเฮ้ยแม่ง
โดนดิ โดนดิพี่
อะไรวะ
ไม่โดนได้ไง
ดูเหมือนไม่น่าโดนเลย
ผมเห็นตัวก็รู้แล้วตึ๊กขนาดแบบนั้นอะ โดน
ไม่น่าเชื่อสิโดนเลย
เนี่ยไอเนี่ยก็โดน
โอ้โหใหญ่นี่วะ มันแม่นจัด ดูเหมือนไม่น่าโดนนะ กูอยากยิงใกล้ๆจังเลยตัวนึง
ซัดเลยถ้าจะซัดซัดเลยเดี๋ยวผมจะลงไปเอาปลา ซัดเลย โดน
เอ้า
มันก็แม่นเหมือนกัน
แม่งก็ฟุกอีกแล้ว ฟุกอีก
<laughs> ฟุกเกิน ฟุกหรือแม่นอะ
ฟุกวะ
โคตรแม่นเลยครับนั่นน่ะ ปานยอน
ฟุก
โหดเกินระยะยี่สิบเมตรได้มั้งอะ
ได้อยู่
อืม
ตกใจ เออเ
ตัวที่สามของเราครับ
เอาเต็มหัวเลย
เขาเต็มหลัง ของพี่เขาเต็มหัวปะ โอ้โหโคตรแม่น
เขาเรียก สไลด์ไปโดนเฉยแล้ว
นี่ครับนั่นน่ะสองคนสองตัวมามาแล้วครับวันนี้โอ้ยโคตรฟุกวันนี้เจอไม้เด็ด ไปตามมันต่อครับผม
ดูมันเลี้ยวไปเอง
ไม่หรอกมันก็มีความแม่นอยู่ ไปหันก่อน ไปตามมันต่อครับ อย่างแม่นปลากระบอกใหญ่ปลากระบอกใหญ่ปลากระบอกใหญ่ครับนั่นน่ะ ดึงมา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 อย่าให้หลุดนะพี่ไซส์สวยจัด สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แรงดีเว้ย
แรงดีปลากระบอกอะมันใหญ่
อู้
พี่ว่าตัวเล็กเหรอพี่ดูพี่ดู
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เข้ากลางตัวเลย
อุ้ยบอกใหญ่บอกไงครับนั่นน่ะ เปิดกล่องบ่ท่านนี่ไว้จัด
ย่า
ใหญ่
แม่นจัด
ใหญ่จัด
อุ้ย
อุ้ยใส่แขนนั่นน่ะปลาบอกใหญ่
ลูกพี่ลูกพี่
นะจุ้ย
บอกใหญ่
บอกใหญ่ นี่
โอ้ย
อุ้ย
ใช้ได้นี่หว่า
ถามความรู้สึกหนะครับ
โอ้ยไม่รู้ติด
<laughs> สุดยอดครับนั่นน่ะไปตามกันต่อ เหลือมเนี่ยมันยังไม่เห็นเลย เห็นอยู่ปลานิ่นไงครับ ลึก บนหาโดน เอาโดนครับนานาโดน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  โดนดูโดนดู มันเข่าวงไหน จุยเขามานำ เขาหลังนะนะเอ้ย ใส่ประมาณเกือบโล มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยโลหนึ่งพอดีว่าที่เรียกว่าแต่บ่ถึง เพื่อไอ มีแต่นิ่นใหญ่นะนะเอ้ยมันนี่ สุดยอดสุดยอด ดี โลเทแน่นอนครับ นักตึงหนาเบิ้งนั่นน่ะ นี่ครับ มามาจะไปตามกันโตครับปลากันปลาหลายฟังนี่ เออน่าจุยอยู่คุณ ก็อยากปลดปลาคนนึงครับนั่นน่ะเดี๋ยวไปตามตัวต่อไปกันเลยครับ เดือมแห้งนั่นน่ะ โดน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 นั่นน่ะโดน โดนครับโดน ใส่สวยอยู่ โดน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  โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วปลาหลุม ไม่มีผมไม่ขึ้นทีแต่ว่า แต่มดแดง นี่ครับนั่นน่ะว่าหันนี่ เบ็ดกล่องเบิร์ดครับ ใส่กิโลแน่นอนครับนี่ครับใส่นี่เลย นั่นนั่นพายอดนี้ โป๊ะ นาจุ้ยซัดที โอ้นาจุ้ยไม่เผื่อเลย ข้ามเยอะเกิน ไปนั่นน่ะเดี๋ยวตามมาต่อครับได้สองแล้วไปครับไป แบตกล่องอาจจะเบิดแล้วครับนั่นน่ะอาจจะไทยเบิ้งบ่ได้ทุกช็อตเนาะ แต่อาจจะพยายามเก็บเล็กๆน้อยเบิ้งครับเดี๋ยวยิงอีกบ่โดนก็ได้ออกแล้วครับเพราะว่าปลามันเริ่มหูแล้ว ยิงหลามคุณมาแล้วนะ ไปตามกันต่อครับนั่นน่ะ
ผมไม่ใช่ของ
โดนไหมวะน่ะโดน โดนดิระยะสิบเมตรยี่สิบเมตร โดนป่าวะ เหมือนโดนเออต้องโดนสิ สั่งตายซะขนาดนี้ นี่ครับนี่เท่า นี่ไซโล่นั่นน่ะ ระยะโคตรไกล โอ้ย เฮ้ย โอ้โดดโดดโดด นี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับนั่นน่ะ เดี๋ยวปิดกล่องแล้วเดี๋ยวผมมีกล่องสรุปผลงานให้นานาได้เบิ่ง นี่ครับ นี่ใส่กิโล มานมานมาน ไปพูด ได้สามตัวแล้วครับนั่นน่ะ เร็วพี่มาซ้ำให้หน่อยเร็วเร็วเร็ว ก่อนปิดกล่องครับนั่นน่ะให้พานยอดมาซ้ำให้ขอให้โดนนะพี่เม็ดเดียว มันอยู่ดินนั่นน่ะเห็นไหมลูกพี่เห็นไหมข้างข้างกอไม้อะขอเม็ดเดียวโดนนะ
บ่มไหมเอาไหมบ่มไหม
พี่เห็นแล้ว สวย สวย
รวมเลยนะ
โดนครับ อ่ะสามมาพี่ ได้ผมได้ปลาอะไรผมให้นะจุ้ยเลย
อะไรมันเหม็นเน่าตรงนี้วะ
พี่อย่าตายพี่ นี่ครับนั่นน่ะ ปลาหยอดมาสามให้ใส่สวยอยู่ครับ ไปตามกันต่อ เดี๋ยวไปสรุปผลงานเลยดีกว่าแบตกล้องที่เบิร์ดครับนั่นน่ะไปเดี๋ยวตัดไปมองสรุปผลงานเลยหมานสุดๆครับมื้อนี้ผู้รับเครื่องกระสอบ ครับนั่นน่ะ นี่ก็ มาถึงมองสรุปผลงานแล้วครับ เพราะว่าผลสีมาแล้วนี่ครับผ่านยอด นี่นะจุ้ยครับผมมาเดี๋ยวเรามาร่วมผลงานกันดีกว่าครับว่า สิได้หน่อยได้หลายทำใดมาครับผม นี่ของผ่านยอดครับพี่ยอดมา เอาเลี้ยงเดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยงปลาแป๊บนึงครับนั่นน่ะ นี่ครับของผ่านยอดเดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยงปลาแป๊บครับนี่ครับนั่นน่ะมาทำใดนั่นน่ะเบิ้งครับสามสองหนึ่งนี่ สุดยอดแล้วครับโอ้ย นี่ของอีสานพาเลาะครับนานาเบิ้งใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อันนี้ของนาจุ้ยครับ
อย่านับอย่านับ อย่านับ
อย่านับอย่านับเรา <laughs> เราไม่ค่อยมาครับอันนี้ของป้านยอดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าก็ปลากระบอกไงครับนั่นน่ะ นี่ โอ้ยหมาแห้ง นี่ครับอุปกรณ์เฮา เป็นอัน ปืนยังผมกัดไม่แน่ใจครับเป็นของผม นี่มินิของผมแล้วก็ ล่างลูกของอันป้านยอดครับนั่นน่ะ ช่วงเมื่อเกือบเกือบสามสิบได้ สิบกัวยี่สิบกัวประมาณนี้แหละครับนั่นน่ะ นี่ครับผม มีแต่โตโลโตโลเลยครับนั่นน่ะพี่ เทียบกับมือครับ อือ เป็นกองครับผม สูบซะ ครับนั่นน่ะมากบ่ ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับเดี๋ยว อีกบ่กี่มือที่พานานาไปเฝ้าชะโดครับผม แล้วก็ไปเฝ้าแหลดใหญ่คือเราครับแต่ว่ามือนี้ถือว่า เป็นมือที่มันสุดยอดครับหาผลงานให้นาได้เบิ่งได้สุดยอดครับผมก็หวังว่านานาทุกท่านจะ มักชื่นชอบนะครับผมจังไดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ สงสัย อี พี นี้ก็คงสิมีเพียงส่ำนี้แหละครับนานาเดี๋ยวไปติดตามกัน อี พี ต่อไปเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ